สวัสดีครับ มาตามกันต่อครับ กับ 4 ฮานอยรวม เลขวิ่งรูด 4 ฮานอยรวม เลขจับคู่ 4 ฮานอยรวม ประจำวันที่ 13/11 ปี 66 วันนี้ครับ ประจำวันนี้ครับ ประจำวันนี้ครับ 4 นอยรวม เมื่อวานก็เข้าไปแค่หนึ่งคู่ครับ วิ่งรูด 9 เข้าคู่เดียว เข้าบนนอย VIP 91 จับคู่ให้ตัวแรกเข้า 91 ตัวเดียว เข้าคู่เดียว มาตามต่อครับ วันนี้จะเข้ากี่คู่จะปังหรือเปล่า มาตามต่อครับ ใครติดตามก็มารับเอาไปครับ วันนี้ ตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดวันนี้ให้ไปที่ 7 ตัวรองไปที่ 1 จับคู่ 71 72 74 76 77 78 ตัวรอง 11 12 14 16 17 18 ตัวเด่นวิ่งรูดให้ 7 ตัวรอง 1 ตัววิ่งตัวรูดตัวรอง 1 นะครับ ตัวเด่นสุดคือ 7 วิ่งรูด 7 4 ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP 4 ฮานอยรวมครับ ประจำวันที่ 13 คือวันนี้ครับ ส่วนลาวพัฒนาก็ลงไปแล้วนะครับ เลขจับวินลาวพัฒนาก็ลงไปแล้ว วันนี้มาลง 4 ฮานอยรวม 4 ฮานอยรวมครับ ใครตามก็มาเล่าไปครับ ใครตามอยู่ ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ